ชื่อวิดีโอแนะนำ เรือบรรทุกเครื่องบินลำเดียวของไทย เจาะลึก HTMS Chakri Naruebet เปิดวิดีโอพร้อมดนตรี intro ด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลและตื่นเต้น คุณรู้หรือไม่ว่าประเทศไทยก็มีเรือบรรทุกเครื่องบินเป็นของตัวเอง ใช่แล้ว HTMS Chakri Naruebet ไม่เพียงแต่เป็นเรือรบที่ใหญ่ที่สุดของกองทัพเรือไทย แต่ยังเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินลำแรกและลำเดียวในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อีกด้วย ในวิดีโอนี้ Nextigen View จะพาคุณไปสำรวจความน่าทึ่งของเรือลำนี้ ทั้งคุณสมบัติพลังรบประวัติการสร้างและการใช้งานในปัจจุบัน ภาพ มุมกว้างของเรือพร้อมธงชาติไทยโบกสะบัด หนึ่ง ประวัติของ HTMS Chakri Naruebet HTMS Chakri Naruebet ถูกสร้างโดยบริษัทบาซานจากประเทศสเปนและเข้าประจำการในกองทัพเรือไทยเมื่อปีพศศาลา สองพันห้าร้อยสี่สิบ คศศาลา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด โดยมีพื้นฐานจากเรือบรรทุกเครื่องบินปรินซิเปเดอแอสตูเรียสของสเปน ชื่อ จักรีนฤเบศรมีความหมายว่า ผู้พิทักษ์แห่งราชวงศ์จักรี เพื่อเป็นเกียรติแก่ราชวงศ์ไทย สอง ข้อมูลพื้นฐานของเรือ ความยาว ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เมตร น้ำหนัก หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ตัน ความเร็วสูงสุด ยี่สิบห้า นอต ประมาณ สี่สิบหก กิโลเมตร ชั่วโมง จำนวนลูกเรือ ประมาณ หกร้อย นายรวมทั้งเจ้าหน้าที่ฝูงบินอีก หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นาย สาม ขีดความสามารถด้านการบิน เรือลำนี้ออกแบบมาเพื่อรองรับเครื่องบินแฮเรียร์แต่ปัจจุบันใช้สำหรับเฮลิคอปเตอร์ เช่น Sikorsky เอส เอช หกสิบ Seahawk และเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพเรือรุ่นอื่นๆ ภาพ เฮลิคอปเตอร์ขึ้นลงจากดาดฟ้าเรือ สี่ การใช้งานในปัจจุบัน แม้ว่าไทยจะไม่มีภัยคุกคามจากสงครามโดยตรง แต่ HTMS Chakri Naruebet ก็ยังคงมีบทบาทสำคัญในภารกิจช่วยเหลือภัยพิบัติ การฝึกซ้อมทางทะเลและภารกิจทางการทูตระดับสูง ในยามเกิดเหตุการณ์อย่างสึนามิหรือพายุรุนแรง เรือสามารถเปลี่ยนเป็นโรงพยาบาลเคลื่อนที่ หรือศูนย์บัญชาการกลางได้ ห้า การออกแบบและดาดฟ้า ดาดฟ้าบินยาวประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เมตรพร้อมทางลาดแบบ สกีจัมป์ช่วยให้เครื่องบินสามารถทะยานขึ้นได้ในระยะสั้น ที่ปลายดาดฟ้าทั้งสองด้านมีธงชาติไทยโบกสะบัด เป็นสัญลักษณ์แห่งความภาคภูมิใจ ภายในเรือมีศูนย์ควบคุมการรบเรดาร์และห้องปฏิบัติการอเนกประสงค์ หก อะไรที่ทำให้เรือลำนี้พิเศษ เป็นเรือบรรทุกเครื่องบินลำเดียวในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ใช้ในภารกิจด้านมนุษยธรรมและการช่วยเหลือประชาชน เป็นสัญลักษณ์ของศักยภาพและความมั่นคงของกองทัพเรือไทย ภาพ กัปตันเจ้าหน้าที่และประชาชนเยี่ยมชมเรือ เจ็ด ความสนใจของประชาชนและการท่องเที่ยว บางครั้งเรือลำนี้จะเปิดให้ประชาชนทั่วไปเข้าชม ผู้คนจำนวนมากพาครอบครัวมาเยี่ยมชม บันทึกภาพและเรียนรู้เกี่ยวกับกองทัพเรือไทย แปด การอัปเกรดในอนาคต แม้ว่าเรือลำนี้จะเริ่มเก่าเมื่อเทียบกับเทคโนโลยีปัจจุบัน แต่รัฐบาลไทยกำลังพิจารณาเพิ่มระบบเรดาร์ใหม่ อาวุธสมัยใหม่ และความสามารถในการใช้โดรน ภาพปิดท้าย ดวงอาทิตย์ตกดินกับภาพเงาของเรือบรรทุกเครื่องบิน เป็นอย่างไรบ้างครับกับเรือบรรทุกเครื่องบิน HTMS Chakri Naruebet ของประเทศไทย หลายคนอาจเคยคิดว่าเรือแบบนี้มีแต่ประเทศมหาอำนาจเท่านั้นที่มี แต่เรือลำนี้พิสูจน์ให้เห็นว่า ประเทศเล็กก็สามารถแสดงศักยภาพบนเวทีโลกได้ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและคอมเมนต์บอกเราว่าคุณอยากให้ Nextiken View พาไปดูเรือรบของประเทศไหนต่อในวิดีโอหน้า จบวิดีโอด้วยโลโก้ Nextiken View และดนตรีทีม